คุณผู้ชมครับขณะนี้ขบวนที่ 2 ของการเคลื่อนร่างน้องๆและคุณครูผู้เสียชีวิตจากเหตุโศกนาฏกรรมรถบัสทัศนศึกษาได้เริ่มเคลื่อนออกจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นรถของในส่วนที่ นำร่างเคลื่อนออกไปแล้ว ประมาณ 3 คันนะครับเท่าที่เราสังเกตแล้วก็ติดตามอยู่ โดยในแต่ละคันนี่ครับคุณผู้ชม ก็จะบรรจุ โลงศพของ1ร่าง แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนออกจากโรงพยาบาล ตำรวจนะครับ แล้วก็จะมีขบวนของญาติตามไปด้วย อย่างที่เราบอกนะครับว่าวันนี้เจ้าหน้าที่วางแผนในการลำเลียงศพไว้ทั้งหมดเนี่ย5รอบด้วยกัน รอบแรก4ศพ ได้ไปถึงที่จุดเกิดเหตุและเสร็จสิ้นพิธีเชิญดวงวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุทัยธานี ในรอบที่ 2 3 และ 4 นั้นจะเป็นเคลื่อนขบวนขบวนละ 5 ศพแล้วจะปิดท้ายด้วยขบวนสุดท้าย 4 ศพ ในแต่ละขบวนจะมีญาติร่วมนั่งในรถมูลนิธิ 1 ขบวนจะมีทั้งหมด 12 คันนะครับแบ่งเป็นรถร่วมกตัญญู 5 คันรถพยาบาลที่ญาตินั่งอีก 5 คันรถตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวปิดหัวปิดท้าย รวมทั้งหมด 12 คันต่อ 1 ขบวน ก็จะยกเว้นขบวนแรกและขบวนสุดท้ายที่จะมีทั้งหมด 11 คันนะครับ ระหว่างทางไปที่จุดเกิดเหตุก็จะมีตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทาง คือในทั้งหมด 5 ขบวนนั้นจุดหมายจะเป็นจุดหมายเดียวกันนะครับก็คือจุดหมายที่ 1 จะเป็นจุดเกิดเหตุเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ หลังจากนั้นก็จะมุ่งหน้า ไปที่หอประชุมของโรงเรียนต่อไป วันนี้เนี่ยคุณปิยลักษณ์ถิ่นแก้วหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกตัญญูเผยนะครับว่า ก็จะเป็นการเตรียมรถไว้2ส่วนก็คือรถลำเลียงร่างผู้เสียชีวิต จะมีโลงที่บรรจุร่างของทุกคนไว้1คันต่อ1ร่าง ซึ่งโลงที่ใช้บรรจุร่างของผู้เสียชีวิตนั้นจะเป็นโลงในลักษณะแบบเดียวกันทั้งหมด เพื่อความสะดวกในการรับร่างผู้เสียชีวิตเมื่อไปถึงที่จังหวัดอุทัยธานี โดยเจ้าหน้าที่ก็จะเขียนลำดับของผู้เสียชีวิตติดไว้ที่ฝาโลงทุกโลง พร้อมกับจัดรถตู้พาผู้ปกครองของผู้เสียชีวิตทั้งหมดกลับที่จังหวัดอุทัยธานี ในแต่ละขบวนเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะในการประกอบพิธีของแต่ละร่างจะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีณจุดแรกก็คือที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เมื่อครบในแต่ละขบวนเช่นขบวนที่ 1 ครบ 4 ร่าง พอเคลื่อนมาแล้วก็จะเป็นภาพนี้ ภาพนี้ก็คือภาพณจุดเกิดเหตุช่วงอนุสรณ์สถาน ช่วงที่อนุสรณ์สถานถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย คือคุณผู้ชมถ้าติดตามสถานการณ์ ก็จะทราบนะครับว่าจริงๆจุดเกิดเหตุเนี่ยจะเป็นจุดลักษณะวิ่งขาเข้า แต่ว่า รถเนี่ยเราจะเป็นวิ่งขาออก ดังนั้นก็จะใช้วิธีจอดที่ข้างทางแล้วก็เดินมาที่เกาะกลางเลยครับ เดินมาที่เกาะกลางก็จะเป็น จุดประสบเหตุ แล้วก็เริ่มทำพิธี เมื่อมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญญาติ ลงจากรถ ช่วงที่ลงจากรถเนี่ย ทุกท่านก็ปล่อยโฮออกมาทันทีนะครับ และขณะนี้ มีภาพสดณจุดเกิดเหตุนะครับ คุณโบ๊ทชยศมุกดาหาร
นี่มีคุณชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและปัจจุบันยังเป็นสสอุทัยธานีนะคะได้เดินทางมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ ก็คืออย่างที่พี่ไก่เล่าไปนะคะว่าก็จะมีขบวนรถของผู้ที่เสียชีวิตพร้อมกับญาติเนี่ยทยอยเดินทางมาจุดนี้เรื่อยๆคุณชาดาก็ลงพื้นที่มาด้วยตัวเองนะคะ
ครับก็น่าจะมาอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาญาติๆในการประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ซึ่งขบวนลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตนะคะก็ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ นี่คือภาพสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับมาทำ ญาติ รับญาติ
ชดาพูดสั้นๆนะครับว่ามารับญาติมาคอยอำนวยความสะดวกญาติ
รถจะใครรับญาติมารับ
ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการรอขบวนที่2นะครับซึ่งออกมาจากนิติเวชแล้ว
พ่อแม่
โดยจะใช้เส้นทางวิ่งทางด่วนดินแดงนะครับแล้วก็จะลงที่ ตรงบริเวณดินแดงขึ้นทางด่วนพระราม 4ลงดินแดง
ค่ะ
แล้วก็มุ่งหน้ามาที่จุดเกิดเหตุ
ใช้เส้นถนนวิภาวดีจุดนี้นะคะ
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวมารอญาติเขาจะมาพบกับศพที่ตรงนี้ครับผม ครับมาเชิญดวงวิญญาณครับ ครับผม ครับผม ครับผมโอเคแค่นี้ก่อนนะน้อง
คุณชาดาให้ข้อมูลนะคะว่าเดี๋ยวจะมีญาติเดินทางมาพบกับร่างของผู้เสียชีวิตที่จุดนี้ด้วยค่ะ
ครับ ในจุดนี้เนี่ยก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์นะครับจากวัดโพศพผลเจริญอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ มาร่วมในการสวดเชิญดวงวิญญาณ คือเมื่อญาติประกอบพิธีณจุดเกิดเหตุแล้วก็จะถือธูปหนึ่งดอกนะครับเหมือนเป็นการ เสมือนว่าเชิญดวงวิญญาณณจุดเกิดเหตุ มาที่รถในการเคลื่อนลง และจะพา น้องกลับบ้านครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ระบุนะครับว่าจะมีการพระราชทานเพลิงศพให้กับทุกคน ได้ประสานให้โรงเรียน ตั้งทำพิธีสวดศพ เขามาด้วยกันก็อยากจะให้เขาไปด้วยกัน สวด5 คืนหลังจากนั้นก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันถัดไป
ต้องมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะรับ ร่างทุกร่างไว้ เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยในพระบรมราชานุเคราะห์ แล้วก็จะมีการพระราชทานเพลิงศพ นะครับให้กับทุกคน เราก็ได้ประสานไปว่าในงานสวดเนี่ย ทางโรงเรียนก็ จะขอให้ตั้งทำพิธี นะครับสวดศพด้วยกัน เขามาด้วยกันก็อยากจะให้เขา ไปด้วยกันตอนนี้ก็ทยอย นำร่างส่งกลับแล้วนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องเราก็จะมี รถ พยาบาล ให้พวกเขาตลอดจนรวมไปถึงทีมจิตเวชที่จะมาช่วย ผ่อนคลายความเครียดนะครับบรรเทาความเครียดของเขาเนี่ย ติดไปด้วยจนถึงปลายทาง ที่ปลายทางทางผู้ว่าราชการจังหวัดองค์กรที่เกี่ยวข้องทุกอย่างท่านชาดาไทยเศรษฐ์ นะครับรอรับอยู่ที่นั่นแล้ว
อย่างที่เราบอกนะครับขณะนี้ขบวนที่1เนี่ย4ร่างเสร็จสิ้นณจุดเกิดเหตุพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดอุทัยธานีและล่าสุดเนี่ยขบวนที่2เมื่อประมาณ 16:55 น.อย่างที่เรารายงานนะครับก็เคลื่อนออกมาจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว5ร่างก็จะไปที่จุดเกิดเหตุเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเช่นเดียวกัน
มีขบวน 3 แล้วนะคะ
นี่เป็นขบวนที่ 3แล้วนะครับ ค่อนข้างเร็วละ
ค่ะ
ขบวนที่3อีก5ร่างนะครับ เช่นเดียวกัน ไปที่จุดเกิดเหตุครับทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ หลังจากนั้นทั้ง 5 ขบวน มุ่งหน้าไปที่โรงเรียนเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ บรรยากาศที่โรงเรียนตั้งแต่เช้าผู้ปกครองนักเรียนครู ก็มารวมตัวกัน มีการประชุมหารือกันร่วมกับคุณซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีคุณธีรพัฒน์คัชมาศและผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็ร่วมประชุมหารือกันด้วยและที่สุดก็ได้ข้อสรุปตรงกันทุกฝ่ายว่า จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาภายในหอประชุมนะครับ เมื่อได้ข้อสรุปตรงกัน ทุกคนก็มาร่วมกันช่วยกันทำความสะอาดครับจัดเตรียมสถานที่ นำโลงเย็นมารอเพื่อบรรจุศพในพื้นที่ บรรดาญาติๆก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ บางส่วนก็ทำใจยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแต่ก็มองว่าผู้เสียชีวิตทุกคน เดินทางไปด้วยกันก็ขอให้กลับมาด้วยกัน เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนา พร้อมกันครับ